หนึ่งในไอเทมโชว์รวยของเด็กๆ ในสมัยก่อน ผมเชื่อว่าหลายๆ คนเนี่ยอาจจะเคยเห็นของอยู่ชนิดหนึ่ง ที่เราเนี่ยมักจะเอาไว้ใช้แทนเงินสดจริงๆ เวลาเล่นขายของกัน และเอามาทำตัวอวดรวยกันยกใหญ่ ใช่แล้วล่ะครับ สิ่งนั้นก็คือแบงค์กาโม่นั่นเอง แล้วเพื่อนๆ เคยสงสัยกันหรือเปล่าครับ ว่าทำไมเขาถึงเรียกว่าแบงค์กาโม่กัน ทั้งๆ ที่ยุคของเราเนี่ยไม่เห็นจะมีตัวกาโม่อยู่บนแบงค์เลย ซึ่งจากการสืบค้นข้อมูลของผมเนี่ยก็พบนะครับว่าจริงๆ แล้วแบงค์กาโม่เนี่ยมีมาตั้งแต่ช่วงยุค 70 นู่นเลยล่ะครับ ซึ่งในสมัยนั้นเนี่ยจะมีซีรีส์ยอดมนุษย์จากประเทศญี่ปุ่น เข้ามาฉายในประเทศไทยมากมายหลายเรื่อง และหนึ่งในซีรีส์ที่ได้รับความนิยมมากๆในช่วงนั้นเรื่องหนึ่งก็คือกาโม่มนุษย์กายสิทธิ์ ซึ่งนี่แหละครับก็คือที่มาของคำว่ากาโม่บนแบงค์ปลอมที่เรารู้จักกันนี่เอง แล้วกาโม่คือใครทำไมถึงเอามันเนี่ยมาโผล่บนแบงค์จนกลายเป็นคำเรียกติดปากจนมาถึงทุกวันนี้ ในวันนี้เพลินดีมีเรื่องเล่าจะเล่าให้ฟังครับ และก่อนที่เราจะไปเพลินกับเนื้อหาของเราในวันนี้ ขอขอบคุณ SIA หรือสยามอินเตอร์การประมูล ศูนย์รวมรถมือสองที่ใหญ่ที่สุด มีรถเข้าใหม่มากกว่า 4,000 คันต่อเดือน การันตีด้วยยอดขายกว่า 400,000 รายการ มาพร้อมกับบริการสินเชื่อ ออกรถเริ่มต้นที่0 บาท ซื้อไปใช้ก็ได้ ซื้อไปขายก็ดี อย่าลืมนะครับ ซื้อรถมือสองทุกครั้ง ต้องที่สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ แบงก์กาโมเกิดขึ้นในราวปีพุทธศักราช 2514 โดยที่มาของชื่อกาโมก็มาจากซีรีส์ยอดมนุษย์จากประเทศญี่ปุ่นที่ชื่อว่า Spectre Man เป็นเรื่องราวของกาโมโจจิ ร่างแฝงของหุ่นยนต์ Spectre Man ที่สร้างขึ้นมาโดยมนุษย์ต่างดาวจากดาวเนบิล่า 71 ที่ถูกส่งมาบนโลกของเราเพื่อรักษาความสงบสุข และจากชื่อของพระเอกในเรื่องอย่างกาโมโจจินี่เอง ที่ถูกนำมาตั้งเป็นชื่อเรื่องในเวอร์ชั่นภาษาไทยในชื่อว่ากาโมมนุษย์กายสิทธิ์ แล้วมันเนี่ยก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากล่ะครับ เรียกได้ว่าเด็กๆในยุคนั้นเนี่ยจะต้องมีเจ้ากาโม่เป็นฮีโร่ในดวงใจกันเลยทีเดียว ทีนี้เรามาดูที่มาของตัวแบงค์กาโม่กันบ้างครับ โดยต้นกำเนิดของแบงค์กาโม่นั้นเนี่ยเกิดขึ้นเพราะในยุคสมัยนั้นเนี่ยยังไม่มีกฎหมายลิขสิทธิ์ที่แข็งแรงพอ บวกกับความคิดสุดบรรเจิดของพ่อค้าที่ต้องการเอาสิ่งที่เป็นที่นิยมในช่วงนั้นเนี่ยมาทำสินค้าจัดจำหน่าย ก็เลยมีการเริ่มผลิตแบงค์กาโม่ออกมาให้เด็กๆเนี่ยได้ซื้อไปเล่นกันครับ ซึ่งบนแบงค์กาโม่นั้นก็จะมีข้อความกำกับไว้ว่า บัตรนี้เป็นรางวัลในการปราบเหล่าร้าย โดยแบงค์กาโม่รุ่นแรกๆเนี่ยจะมีรายละเอียดของแบงค์ที่สูงมากๆล่ะครับ แล้วก็ได้รับความนิยมพอๆกับซีรีส์เลยทีเดียว และหลังจากนั้นความต้องการแบงก์กาโม่ก็เพิ่มสูงมากยิ่งขึ้น จนทางผู้ผลิตนั้นไม่สามารถผลิตได้ทันขาย จนต้องลดความละเอียดแล้วก็ความพิถีพิถันของแบงก์ลง แต่ความนิยมที่คิดว่าอาจจะลดลงไปพร้อมกับคุณภาพเนี่ยกลับไม่เป็นอย่างนั้นครับ กลับกลายเป็นว่ายิ่งผลิตได้มากยิ่งขึ้นเนี่ยก็ยิ่งขายได้มากยิ่งขึ้นตามไปด้วย เพราะด้วยรายละเอียดที่ถึงแม้ว่าจะมีคุณภาพลดลงไป แต่ยังมีความคล้ายคลึงกับแบงค์จริง ๆ อยู่ดี ก็เลยทำให้เด็กๆ อย่างเราเนี่ยรู้สึกเหมือนกับมีเงินมากมาย แถมยังใช้เล่นขายของกันได้อย่างสมจริงมากยิ่งขึ้นแล้วครับ และต่อมาจากความนิยมในการนำแบงค์กาโม่ไปเล่นกันของเด็กๆ เนี่ยก็ทำให้มีการผลิตแบงค์ชนิดอื่นๆขึ้นมาเพื่อลอกเลียนแบบแบงค์กาโม่มากขึ้น อาทิเช่นแบงค์หุ่นอภินิหาร แบงค์ซูเปอร์แมน หรือแบงค์รูปซูเปอร์ฮีโร่รุ่นใหม่ๆ แต่สุดท้ายเนี่ยเราก็ยังคงเรียกของเล่นแนวธนบัตรปลอมประเภทนี้ว่าแบงค์กาโม่จนติดปากล่ะครับ เหมือนกับที่เราคุ้นการเรียกผงซักฟอกว่าแฟบนั่นเองล่ะครับ โดยในปัจจุบันแม้ว่าแบงก์กาโม่นั้นดูจะเริ่มเลือนหายไปบ้างนะครับ เนื่องจากกฎหมายทางด้านลิขสิทธิ์ที่เข้มข้นขึ้น และเทคโนโลยีการผลิตของเล่นนั้นพัฒนามากยิ่งขึ้น ก็เลยทำให้เด็กๆ ในยุคปัจจุบัน ไม่จำเป็นต้องใช้แบงค์ปลอมมาเล่นกันแล้วนั่นเองครับ และนี่ก็คือเรื่องราวของแบงค์กาโม่ที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ เพื่อนๆล่ะครับ เคยเล่นแบงค์กาโม่กันหรือเปล่า ส่วนตัวผมเองเนี่ยยังจำได้ว่าเคยมีการพับไปวางหลอกคนเดินไปเดินมาอยู่บ่อยครั้ง ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเคยทำกันหรือเปล่านะครับ ถ้าเคยทำหรือเคยเล่นแบบอื่นๆเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ และถ้าคุณชอบเรื่องเล่าที่ทั้งสนุกและได้ความรู้แบบนี้ คุณสามารถสนับสนุนช่องของเรา โดยการกด Subscribe กดไลค์ คอมเมนต์พูดคุย แสดงความคิดเห็น และแชร์คลิปนี้เพื่อแบ่งปันเรื่องราวดีๆ ให้กับเพื่อนๆ ได้รับชมกันด้วยนะครับ และอย่าลืมติดตามร้านเพลินสโตร์ของเรา เพื่อรับส่วนลดและเลือกซื้อสินค้า Exclusive มากมาย จากช่องของเรากันด้วยครับ